เอ็มเอ็มแวะไปโพชิโน่ก่อนแล้ว
ตามมา
ผมตามไป ตามไป
ตามมา
วัน มา เดี๋ยวนี้
ฉันต้องการกล่องยา
โอ้ย ไหน อะไร
ตามมา
ตามมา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  ตามมา
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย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  นะ ได้แล้วเว้ย
ตามมา
ตามมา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 ตาม
เยี่ยมเลย
เมื่อวานขี้เกียจเล่นห้าหมื่น เฮ้ย โอ้ my god ขอโทษขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษ
เมื่อวานเฟรมมาล้างแค้น
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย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  โทษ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 
ตามมา
วันเขากี่ครั้งเล่นแล้วไหม